ครับ นี่คือบรรยากาศของลำน้ำชีครับ ช่วงหน้าแล้งวันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ครับ ผมถ่าย ณ จุดด้านทิศตะวันตกบ้านหัวตะพานนะครับ เพราะชาวบ้านเขาสูบน้ำมาทำนาปรังกันนะครับ ก็เลยทำให้แห้งขอดครับ ลำชีครับ ซึ่งผมยืนจากจุดนี้ครับ รอยต่อระหว่างอำเภอเมือง เขตพื้นที่ตำบลพิรามกับอำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเขตตำบลลำดวน อำเภอกระสังครับ ข้ามฝั่งขึ้นลำชีไปฝั่งโน้นครับ สัญลักษณ์จะมีต้นยางใหญ่นะครับ เยอะครับ นี่ก็เดือนกุมภาพันธ์แล้วครับ ชาวบ้านมาหาหอยกันครับ มาหา แต่จุดนี้หอยน้อยครับ มันไม่ค่อยมีครับ ก็เลยย้ายถิ่นครับ เรือชาวบ้านก็มาหาปลากันครับ กีดะสมะบัด ตอนนี้ก็สงัดจรีบบัด มันเมียนไตรเมียนโอยได้บัด <laughs> เอาย้ายจุดบัด กี่ย้ายจุดบัด ถ่ายทำโตครับ